นี้นะครับขอมอบไปกับเพื่อนรักของผมคนหนึ่งชื่อฝนศิรารัตน์นะครับจะเรียกเป็นเพลงก็ไม่ได้เนาะ เพราะว่า มันไม่จบเพลงแล้วก็ทำนองก็แต่งมั่วมากเดี๋ยวลองฟังกันดูนะครับ สะกดคำว่าสู้ ให้อยู่ในใจทุกวัน อดทนเพื่อฝัน สักวันมันต้องสดใส วันนี้แรงหมด สะกดอยู่ในหัวใจ ต้องลุกขึ้นใหม่ เติมไฟ ให้ใจเราเอง ขอเธออย่าท้อ ตั้งใจรอทำสิ่งที่ฝัน ต้องมีสักวัน สักวันที่ฝันเป็นจริง จะเดินเคียงข้าง ข้ามปัญหา ในทุกทุกสิ่ง เมื่อฝันเป็นจริง คงได้เห็นรอยยิ้มจากเธอ